ตรงนี้เป็นกองเลยค่ะทุกคน เม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ
เรามาดูวิธีการทำนะคะว่า ให้มันแกะง่ายโดยไม่มีเปลือกติดอย่างเงี้ย นะคะ
ดีค่ะ
แกะ
วันนี้นะคะ จะพามาเก็บเกาลัดค่ะ ตอนแรกจะไปเก็บในป่า แล้วทีนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ บอกว่าในหมู่บ้านก็มีเขามาเก็บนะคะเนี่ยค่ะหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูเกาลัด ปีแรกที่เก็บเกาลัดเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บเกาลัดไปอบกันค่ะ
Du kan se,
Yeah.
de er anderledes.
Yeah.
Ja. En. Tror du ikke på det?
นี่นะคะเนี่ยเกาลัดนะคะเนี่ย
Her.
เกาลัดจะมีแบบสำหรับคนกินได้ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือนิยมเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะ สำหรับคนกินได้ รอบๆของเมล็ดเกาลัดนะคะ จะเป็นหนาม ซึ่งหนามนี้จะแหลมแล้วก็ดกมากเลยค่ะ จะแทงมือเวลาเก็บนะคะ ส่วนตรงปลายของเมล็ดเกาลัดนะคะ จะเป็นยอดแหลมๆออกมานะคะ คล้ายๆหัวหอมค่ะ ส่วนเกาลัดสำหรับเลี้ยงม้านะคะ จะเป็นเมล็ดกลมๆและแป้นๆนะคะ จะไม่มีส่วนที่คล้ายๆหัวหอมแหลมๆตรงเมล็ดนะคะ และก็หนามนะคะ จะไม่ได้เยอะแบบเกาลัดสำหรับคนกินนะคะ หนามจะไม่ยาวแล้วก็มีไม่เยอะค่ะ
Hvad? Nå. Ja, jo. Den er god.
เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ นู่นอีกต้นหนึ่งค่ะ โอ้โหต้นใหญ่เลยค่ะ นี่เปลือกมันนะคะ เหมือนเปลือกเงาะนะคะ มันจะมีหนามแหลมๆนะคะ มันเป็นหนามนะคะ วิธีเก็บคือ ใช้เท้าเหยียบค่ะ แค่เท้าบี้มันนะคะ เนี่ย บี้แล้วก็เก็บนะคะ วิธีเก็บ อย่าว่าไม่สุภาพนะคะ มันต้องใช้วิธีนี้จริงๆ นี่นะคะ มันเหมือนเงาะนะคะ แต่มันหนามมันแหลมนะคะ หนามแหลม ข้างในมันก็จะเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแฉกๆถ้าใช้มือมันก็จะลำบาก ถ้าใช้เท้าบี้จะง่ายกว่านะคะ ใช้เท้าบี้ แล้วข้างในนะคะ มันก็จะมีบางลูกก็มี3เมล็ด บางลูกก็มี4เมล็ดนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะมี1เมล็ดนะคะ ที่ใหญ่ อีก2เมล็ดนะคะ มันจะรีบนะคะ นี่นะคะ สองอันนี้จะรีบนะคะ ไม่เอาก็จะได้เมล็ดเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาได้แค่อันใหญ่อันเดียวนะคะ นี่ <laughs> ได้เยอะแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นกองเลยค่ะทุกคน เม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้ยดูนะคะ ใช้มือแกะก็ได้ค่ะ แต่มันจะช้า ถ้าใช้เท้าเหยียบมันจะไวกว่านะคะ พอแล้วนะคะ ดูนะคะ ตึ้งเกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปอบเกาลัดกินกันค่ะ
แช่น้ำร้อนทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นน้ำร้อนเลยนะคะ อันนี้เพื่อว่าจะให้เมล็ดมันนะคะ ให้เปลือกเมล็ดเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อในนุ่ม ตอนที่เอาไปอบจะได้ไม่แข็งกระด้าง แล้วก็จะปอกง่ายค่ะ ได้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราจะเอามาตัดกันนะคะ หั่นอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อว่าตอนอบนะคะ มันจะได้ไม่แตก เพราะถ้าไม่ตัดนะคะ ไม่ผ่านะคะ มันจะแตกเลยค่ะ แตกโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะคะ <laughs> นะคะ จะตัดแนวขวางอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะตัดอย่างนี้เป็นกากบาทก็ได้นะคะ แล้วก็วางให้รอยตัดเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้จะตัดเป็นแนวขวางนี้นะคะ
กว่าจะได้กินไม่ง่ายเลยนะคะ ถ้าง่ายสุดนะคะ ไปแถวเยาวราชนะคะ นะคะ
อันนี้นะคะ ผ่าแล้วนะคะ แล้วก็วางด้านที่ผ่าขึ้นด้านบนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อบประมาณ 10 นาทีนะคะ มันก็จะอ้าออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ยังแกะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแกะกันค่ะ นี่นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้เย็นมากเลยนะคะ ถ้าเย็นมากเปลือกมันจะแข็งจะแกะยาก นี่เลยค่ะ แกะง่ายมากเลยนะคะ วิธีการ แล้วก็ไม่ติดเปลือกนะคะ ไม่ติดเปลือก เนี่ยค่ะ ถ้าผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าแบบแนวยาว แต่ว่าเวลาผ่าให้ระวังไม่ให้ไปเข้าเนื้อมากนะคะ เนี่ยค่ะ กินมีอรรถรสมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีเปลือกเนี่ย มันก็จะออกแนวขมๆนิดนึง นะคะ แกะง่ายมาก วิธีการอย่างที่บอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ มันเล็ก เวลาผ่าแล้วมันเข้าเนื้อไปลึกนะคะ แล้วเวลาแกะมันก็จะแตกออกอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรนี่เราก็กินได้ค่ะ ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นมากๆเลยนะคะ เปลือกมันจะแข็งแล้วจะแกะยาก เอาไว้แค่อุ่นๆก็พอนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ติดเปลือกด้วยนะคะ
Så er der et lille værelse. Altså, de er jo meget regulerende, men igen, når det giver forandrer sig det. Ja, det er det. Er godt udnyttet det også.
ถ้าไม่แช่น้ำนะคะ เรามาอบเลยนะคะ ก็จะติดเปลือก หรือไม่งั้นถ้าเกิด <laughs> ไม่ได้ผ่านะคะ ระเบิดตุ้มตามเลยค่ะ
Jeg synes faktisk, det er jo fint og okay.
นะคะ
Det er lidt træt. Altså, jeg er ked af at sige det, men sådan er det. Jeg er klar på den her proces egentlig.
ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ <laughs> ที่ขายเกาลัดเยอะๆจะนึกถึงเยาวราชเลยค่ะ คั่วเกาลัดในทรายนะคะ
Og de gæster, vi har, og den familie, vi har. Min det altså. Altså, det er rigtigt. Og vi skulle lave en lille hyggekrog op i det ene værelse, og så sige, der kan man gå op og sætte sig, så kan du så derop og sådan noget. Og det kan du godt.
อันนี้คืออบแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าที่เหลือก็จะแบ่งไปให้เพื่อนด้วยค่ะ เพราะถ้าอบเยอะนะคะ ถ้ากินไม่ทันเดี๋ยวมันจะแห้ง ก็อบแค่นี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปได้เกาลัดอันนี้มานะคะ มีที่มาที่ไป เดี๋ยวนะคะ กินแล้วติดคอ คือบอกลุงเบนว่าให้พาไปเก็บเกาลัดหน่อยอยู่อีกเมืองหนึ่ง แล้วทีนี้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่าเกาลัดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จักก็เลยเอารูปให้ลุงเบนดู ลุงเบนก็เลยว่า ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไป ในหมู่บ้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ บ้านถัดไปไม่กี่หลังค่ะ แกบอกว่า เขาโพสต์ใน Facebook ว่าแบบ เนี่ยให้มาเก็บได้ใครอยากกินเกาลัดอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ถามลุงเบนว่าใช่เกาลัดแน่นะลุงเบนว่าใช่เขาโพสต์ใน Facebook ให้ไปเก็บได้อะไรเงี้ย ก็เลยไปเก็บที่บ้านเขา ทีนี้พอไปถึงอ่ะ สามีเขาอยู่คนที่โพสต์นะคะ ก็บอกเขาว่าเนี่ยฉันขอไปเก็บอันนี้อะไรเงี้ยข้างบ้านเขาหน้าบ้านเลย เขาก็เอออ แล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็เก็บเก็บเก็บจนครึ่งตะกร้าเลยนะคะ แต่ก็ยังสงสัยว่าเพราะเป็นครั้งแรกที่เก็บเกาลัดไงคะ มันไม่มีจุก ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันกินได้เหรอเพราะที่รู้มาเพราะว่ามันต้องมีจุกถึงจะกินได้ ก็ แต่ลุงเบนก็ยืนยันว่ากินได้แล้วเจ้าของเขาโพสต์ว่าให้มาเก็บกินได้ ทีนี้พอเก็บไปสักครึ่งตะกร้า เมียก็เดินมา ซึ่งก็รู้จักกันนะคะก็เคยเจอกันที่เมืองไทยแล้วก็ที่นี่ก็เคยชวนมากินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ย เมียก็เดินมาถามว่าเธอจะเอานี้เหรออะไรเงี้ย ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเขากวาดใส่ถังขยะไว้เยอะเลยเขาก็ไปให้ดูในถังขยะเขาก็ถามว่าเธอจะไปทำอะไร ฉันจะไปกินเขาบอกว่ามันกินไม่ได้ <laughs> ก็เลยบอกว่า ก็ลุงเบนบอกว่ากินได้เพราะว่าสามีเธอโพสต์ใน Facebook ว่ากินได้ ทีนี้เขาก็บอกว่าพันนี้มันกินไม่ได้มันจะมีอีกพันหนึ่งกินได้ เขาก็เลยพาไปเก็บป่ะพาไปเก็บอีกที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นคนที่อยู่ในคลิปอะที่ช่วยเก็บอะค่ะ <laughs> เพราะว่าเกาลัดก็จะมีแฝดคือต่างประเทศก็จะน่าสนใจตรงที่ไม่ว่ามีอะไรก็จะมีแฝดอันนั้นด้วยนะคะ เนาะ มีแฝดแทบทุกอย่างเลยค่ะอันนี้ มีเกาลัดก็มีแฝดเกาลัดด้วยนะคะ ที่บอกไปคือ การดูก็ไม่ยากค่ะเพราะแฝดมันจะไม่มีจุกนะคะแล้วก็ ไอตัวเกาลัดเนี่ยมันจะเป็นหนามๆเยอะๆเลย เอา หนามแหลมเลยค่ะเยอะๆเลยแต่ว่าไอตัวแฝดเกาลัดเนี่ยหนามมันจะทู่ๆแล้วก็ไม่เยอะ
Mega spændt på til at
แฝดเกาลัดมีเยอะมากเลยนะคะเป็นแบบเกาลัดที่แบบกินไม่ได้อะไรเงี้ย
Og hvad? Nedenunder er der et stort køkken.
กินไปกินมาเหมือนเม็ดขนุน
Samt boligens
<laughs> มีความรู้สึกกินไปกินมาแล้วมันเหมือนเม็ดขนุนยังไงไม่รู้อะค่ะเหมือนเม็ดขนุนต้ม โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Det gør vi jo så. Der får I lov til at brænde op på trappen her.